สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับสู่ week ที่สองนะครับ ที่เราก็กำลังจะวางแผนอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเป็นเช้าที่ตื่นมาแล้วค่อนข้างจะสดใสมากๆนะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบ อืม เนาะ โอเค อืม เสื้อมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ ไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ คนก็คงจะเดากันได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันสดใสจริงๆ เนาะนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้มากเกินไปนะ เดี๋ยวจะ เอิ่ม หมั่นไส้กันเปล่าๆนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเช้าที่เดี๋ยวเราต้องมา plan งานกันว่ามีอะไรที่เราต้องทำกันบ้างในสัปดาห์นี้เนาะ จริงๆผมวางไว้หลวมๆมากนะครับ จริงๆต้องบอกว่าแต่ก่อนน่ะผมจะวางละเอียดกว่านี้เยอะนะ แต่ว่าคิดว่าวางหลวมๆไว้ก่อน ดูว่าเราอยากจะสำเร็จหรือว่า achieve อะไรในสัปดาห์นี้นะครับ โอเค ก็จริงๆเมื่อคืนมีคุยกับทีมไปแล้วแหละว่าเอ่อ road map ของตอนนี้งานที่เรา on hand อยู่ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ ก็จะได้เป็นตารางประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเห็นไกลๆเนาะ มันก็คือเป็น Gantt chart เป็นไทม์ไลน์นั่นแหละเนาะว่าเราถืออะไรอยู่บ้าง ก็จะมีโปรเจกต์ที่เรากำลังทำเนาะ และกำลังจะทำต่อนะ ที่ทำไปแล้วบ้าง ที่กำลังจะเซ็นสัญญาแล้วมีแนวโน้มที่น่าจะได้ทำนะครับ กับตัวที่เรายังเอ่อปิดดีลไม่ได้นะครับ ก็ยังติดเรื่องที่เราต้องต่อรองเจรจานะครับ ก็มีตัวที่ได้มาแล้วนะ ได้ทำได้เซ็นสัญญาแล้ว แต่ว่าเอ่อรอคิวทำเนาะ ก็ยังมีอยู่นะครับ สองตัว ทีนี้ก็จะมีตัวที่เป็นโปรเจกต์ของเราเองนะ ที่ผมบอกว่าจะมีบริษัท เอ พี Game หนึ่งนะ ที่เป็นบริษัท บี ทู บี Software กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น ผมเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี นะ บี ทู ซี Software นะครับ ประมาณนั้น เป็น Software as a Service กับอีกตัวหนึ่ง นี่จริงๆ เป็นไทม์ไลน์ของแค่ลูกค้ารายแรกนะ เออ เนี่ยก็จะดูแล้วว่ามันก็จะแบ่งเป็นสามเฟสเนาะ ก็คือสามเฟสนี้คือสามแพ็กเกจเลยแหละเนาะ แพ็กเกจเฟสแต่ละอันเนี่ยก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ทั้งสามเฟสเนี่ยเสร็จภายในกันยาเนาะ แต่คิดว่าเฟสแรกเนี่ยควรจะเสร็จภายในเอ่อกรกฎาก่อนนะ อือฮึ ก็ลองมาดูกันว่าเราจะสามารถจัดสรรเอ่อทรัพยากรผู้คนที่อยู่กับเราได้อย่างดีเยี่ยมหรือเปล่า แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะทะลุแน่อาจจะต้องจัดสรรดีๆนะครับ ไม่เป็นไร เพราะเราเราเคยมี skill ในการ manage deadline เสี่ยงตายมาแล้วนะครับ มันก็โอเค จริงๆมันไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นหรอก ทุกอย่างมีทางออกเสมอจริงๆ อยู่ที่ว่าเราเปิดรับมันไหมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป plan งานกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันใน session ถัดๆไป แวะมาหาข้าวกินหน่อยนะ นี่เรามาที่ร้านเจียง โอเคนั่งนี่ก็ได้ เอามาไปนั่งตรงนู้น เอา อันนี้ไหมอืม กินอะไรดีวันนี้ โอเค วันธรรมดาก็จะ โล่งๆคนยังไม่ค่อยเยอะมาก สีมีอะไรกิน จริงที่ชอบเลยเนี่ยก็คือนี่นะ ต้มยำ นี่ด้วยนะโอเคนี่ด้วยนะ น่ากินหลายอย่างสั่งก่อนดีกว่า ต่างอันนี้ ยิฟฟี่
มีนี่ด้วยนะป๊อปคอร์นอ่ะ
อ๋อป๊อปคอร์น
พอไหมอ่ะ
พอ
เอาปรุงกว่านี้ไหม
พอแล้ว ไป ตอนนี้กำลังจะไป ธนาคารนะ เพราะว่าเรากำลังจะโอนเงินแล้วมันต้องสแกนหน้าใช่ไหม พอจะสแกนหน้าปุ๊บเนี่ย มันบอกว่าเราไม่สามารถสแกนหน้าได้เพราะว่าหน้าเรา มีปัญหา หน้าเรามีปัญหาได้ไง ตอนแรกนึกว่าไม่ได้โกนหนวด ก็เลยโกนหนวดก็ไม่หายนะเราสงสัยหน้าไม่ได้อัปเดตกับบัตรประชาชน แต่ก็เพิ่งทำบัตรประชาชนไปเองนะอืม อาจจะเป็นที่ อ้วนขึ้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปธนาคารนิดนึงเพื่อทำธุรกรรมเกี่ยวกับ การ verify ใบหน้าเนาะ จริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเคยทำ verify เนี่ยเขาเรียกว่า เค วาย ซี เนาะก็คือ Know Your Customer ของแบงค์ที่หนึ่งนะครับ ก็เนี่ยแหละมันก็จะมีขั้นตอนในการ verify อ่ะดูหน้าเราเทียบกับบัตรประชาชนเนาะในบัตรประชาชนของเราเนี่ยมันก็จะมีชิปใช่ไหมชิปมันก็จะเก็บข้อมูลใบหน้าของเราไว้ตอนที่ไปถ่ายเขาก็เอามาเทียบกันเนาะว่าตอนที่เราสแกนหน้าจากมือถือกับในบัตรประชาชนเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นคนคนเดียวกันเกินกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะก็ถือว่าทำธุรกรรมนั้นได้นะ นี่ก็เป็นของยุคนี้ ยุคสมัยก่อนก็คือดูบัตรประชาชนดูลายเซ็นใช่ไหม อนาคตอาจจะเป็นการดูรูม่านตาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทำธุรกรรมที่ธนาคารก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกคน ก็วันนี้ผมก็ตื่นค่อนข้างเช้ามากนะครับ ตั้งแต่ตีห้าครึ่งไม่รู้ตื่นทำไม แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้มีอัปเดตงานกับพี่ภูมินะครับ เป็นพี่ในทีมที่มาช่วยดูแลโปรเจกต์ต่างๆนะครับ เอ่อเมื่อคืนนะครับมีอัปเดตกับลูกค้านะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์เอ่ออีกเว็บไซต์หนึ่งเนาะที่เขากำลังจะทำ Company Profile เนาะก็ได้มีคุยพูดคุยตกลงนะครับ เพื่อว่าเราจะเสนอ scope อะไรเพิ่มเติมเนาะจากเดิมทีเนี่ยที่เราได้ดูแลหนึ่งเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์หลักนะครับ ตอนนี้เราก็มีเสนอเพิ่มเติมเข้าไปเป็น เอ่อเป็นหน้า landing page ย่อยในเว็บไซต์หลายทีเป็น product ย่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งทำราคาให้ลูกค้าใหม่นะครับ ว่าเราจะปรับส่วนไหนเพิ่มเติมส่วนลดหรือเอ่อปรับส่วนเพิ่มเติมยังไงได้บ้างนะครับ โอเค ก็เช้านี้เดี๋ยวมาลุยกันครับ เมื่อเช้านะครับคิดเรื่องหนึ่งได้ว่า เอ๊ะเราเนี่ยจะทำเอ่ออัดคลิปวิดีโอเนี่ยเพื่อแชร์ experience หรือว่าความรู้กับทุกคนยังไงได้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นแนวเหมือนผมเรียกว่าเป็น founder log เนาะก็คือคนที่จะ ก่อตั้งหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหรือจะสร้างอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งเขาทำกิจวัตรอะไรบ้างเนาะซึ่งผมก็เคยดูประวัติคนนู้นนี้นั่นเนาะแต่ถ้าเราลองทำกับตัวเองล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันมี pattern ยังไงบ้างเนาะเราพยายามแบบถอดความเป็น pattern ทิ้งให้หมดแล้วก็ลองทำดูเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น founder log เนาะหรือเรียกว่า vlog ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะระหว่างวันเนี่ยหรือระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันน่าจะมีสิ่งที่เรามาแชร์เป็น session ที่เป็น experience จริงๆเนาะ นะอย่างแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมทำงานบริษัทเนาะมันก็จะมี session ที่เราได้มาแชร์ความรู้กันเราเรียกว่า session แบบส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทุกคนไปหาความรู้มาแล้วก็เอาความรู้ที่ได้เรียนรู้เนี่ยมาส่งมาแชร์ให้ทุกคนในกลุ่มในห้องเนี่ยได้เรียนรู้กัน ซึ่งมันดีมากๆนะครับก็ได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติม ผมก็เลยคิดว่าอาจจะมี session เนี่ยส่งการบ้านเพิ่มขึ้นมาว่าโอเคนี้นะเป็นสิ่งที่เราแบบ ได้ไปเจอมา แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเราใช้ชื่ออะไร อาจจะไม่ได้ชื่อส่งการบ้านอาจจะเป็นชื่อคลิปไปเลย แต่ว่ามันก็จะเนี่ยแหละมีเหมือนสไลด์มีอะไรพูดนะครับ เพื่อให้ทุกคนจับภาพได้ง่ายขึ้นเนาะก็น่าจะดี แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยไม่แต่ก่อนหรอกก็คือปีหนึ่งที่ผ่านนะช่วงปีที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปพวก short video เนาะทำลง Reels นะครับ TikTok นะครับ ก็ Facebook ด้วยนะก็ได้ engagement ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่นะครับ ก็อันไหนที่ดีก็คิดว่าน่าจะได้ให้ประโยชน์กับผู้คนเนาะบางอันก็อาจจะพูดถึง เรื่องที่เราสนใจมากเกินไปนะครับอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นมุมมองที่คนรู้สึกว่าเออชื่นชอบอย่างเช่น ผมพูดเรื่องแบบเกี่ยวกับดีไซน์เนาะพวก ยู เอ็กซ์ เอ่อ User Experience Design ทำยังไงให้เราสามารถเข้าใจคนที่มาใช้งาน ผลิตภัณฑ์นะหรือว่าผลิตภัณฑ์ในที่นี้คืออาจจะเป็น digital product เนาะเช่นแบบเว็บไซต์นะครับแอปพลิเคชัน หรือแม้กระทั่งแต่เรื่องทั่วๆไปเช่นการกรอกแบบฟอร์ม การทำความเข้าใจกับสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นอะไรเงี้ยเช่น สมมุตินะเคยเจอปะเวลาไปร้านอาหารอย่างเงี้ยเมนูอ่ะที่เขาจะให้เราเลือกว่าเอาสมมุตินะส้มตำแล้วก็พริกเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางราคาอะไรเงี้ยบางทีก็งงบ้างไม่งงบ้างอันนี้เป็น user experience หมดเลยว่าเวลาเขาเราเห็น product หรือเห็นสิ่งที่เราต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง interact ด้วยเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย คนเราเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วเวลาทำให้คนเราเหล่านั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น เราต้องทำยังไง ซึ่งจริงๆพวกนี้มันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ที่มันมี การศึกษามานะครับมีคนศึกษามานะครับมันเป็นเรื่องจิตวิทยาที่เราต้องเข้าใจด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปปีที่แล้วที่ผมเคยทำก็คิดว่าปีนี้ก็อาจจะมีอะไรประมาณนี้อยู่นะครับก็ถ้าพอมีเวลาเนาะจริงๆพูดอย่างนี้เหมือนอ้างเลยเนาะก็พยายามจะหาเวลาแล้วกันลงคลิปที่เป็นแบบ short video ด้วยแล้วกันรวมไปถึงคลิปแบบ แชร์ knowledge เนาะนอกเหนือจาก vlog นี้นะครับก็ถือได้ว่าทบทวนความรู้สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็ได้แชร์ให้ทุกคนหรือเพื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมี knowledge อื่นๆที่อยากจะแชร์กันเนี่ยก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไป spend time นะครับใช้เวลากับตัว ทำราคานะครับทำรายละเอียด scope งานให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันไป สวัสดีครับก็ในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากิจกรรมหรือว่าตารางที่ผมลงไปเนี่ยมันก็จะหนักไปทางในเรื่องของการจัดการ cash flow ของบริษัทนะครับแล้วก็มีคุยกับลูกค้าเนาะจริงๆมีคุยกับเจ้าที่เรากำลังทำให้อยู่นะครับว่าในการแก้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับอีเมลเราจะสร้างอีเมล business email ให้ลูกค้ายังไงได้บ้างเนาะมีการทำโดเมนให้มันเหมาะสมกับอีเมลนั้นเช่นชื่อบริษัทของคุณ at แล้วก็เป็นชื่อบริษัทของคุณ com อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการผูกระบบอะไรประมาณนั้นอยู่นะครับก็มีจัดการไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเจ้าแล้วก็เดี๋ยวมีเอ่อเขาเรียกว่าทำให้ละเอียดขึ้นเนาะโอเคทีนี้ก็จะมีในเรื่องที่เราได้คุยกับลูกค้าเจ้าในเรื่องของเอ่อ scope งานว่าในฝั่งที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยเราจะดูแลในส่วนไหนบ้างอันนี้เราจะเป็นการคุยกับทีม Core ไอ ที ของทางลูกค้ารายนั้นนะครับว่าเอ้ยในส่วนเนื้อหารายละเอียดเนี่ยเราจะดูแลแบบนี้เราจะแบ่งงานกันยังไงดีนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีตกลงพูดคุยเรียบร้อยเดี๋ยวเรามีปรับสัญญาเนาะวันนี้ก็มีปรับสัญญาที่คุยกับลูกค้าไปนะครับโอเคก็สองวันนี้ก็จะเป็นการทำงานเล็กบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานเล็กๆย่อยๆหลายงานเลยนะครับก็ skill multitasking เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับที่ใช้กับในเรื่องนี้ จริงๆผมไปตรวจเอ่อ ดี เอ็น เอ มาแล้ว ผมเนี่ยค่อนข้างมี skill multitasking นะครับ ไม่รู้จริงไหมนะครับ คือจริงๆเขาบอกว่า skill multitasking เนี่ย มันเป็น skill ที่ไม่ใช่เราสามารถทำอะไรหลายอย่างได้พร้อมกันนะ แต่มันคือการที่เราเนี่ย สามารถ สลับโฟกัสได้เร็วเนาะ เปลี่ยน task เปลี่ยน task เนาะ แน่นอนเขาเรียกว่าในการเปลี่ยน task งานหรือการเปลี่ยนสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของพลังสมอง อืมเขาเรียกว่า switching costs คือสมมุติเราทำ A อยู่ แล้วเรากำลังโฟกัสเลยกำลัง flow state ไหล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 พอทำไปปุ๊บมีอีกงานหนึ่งเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนหัวไปทำเนี่ย โอเค เรามีความสามารถในการเปลี่ยนได้ก็จริง แต่มันมี gap ที่มันต้อง transition ไปตรงนั้นน่ะมันจะพลังงานมันจะ drop ไปนิดนึงเนาะเออทุกคนเคยทำอะไรเพลินๆอยู่ใช่ไหมทำเพลินเพลินเพลินมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆเราต้องเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องแบบอ่ะนิดนึงนะที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ผมมาจาก ดี เอ็น เอ ผมที่ไปตรวจมาเนี่ยเขาบอกว่าเออผมสามารถทำตรงนี้ได้ค่อนข้างโอเค ก็เดี๋ยวลองดูว่าจริงไหมนะครับ ซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงแต่เราก็ต้องทำแล้วแหละ เพราะว่างานมันสลับสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ ในเรื่องของเอ่อการ multitasking เนาะทีนี้เราได้มีเอ่อ เรื่องหนึ่งเข้ามาเนาะก็คือว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการแชร์เรื่องเกี่ยวกับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนาะก็คือ User Experience กับ User Interface Design นะครับ ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ในส่วนนี้มานะครับในอดีตที่เคยทำงานร่วมกับบริษัทเจ้าหนึ่งเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวลองเตรียมเนื้อหาดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเพื่อที่ได้ไปแชร์กับน้องๆ เป็นน้องๆมปลายนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมีบรรยากาศของปลายเดี๋ยวก็อีกสักพักเลยแหละ อาจจะเป็น Founder Log อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะห้า หก เจ็ดนะประมาณนั้นนะนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะได้มีมาแชร์กันนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราแก้ไขสัญญาเนาะนะครับ แล้วก็ที่เราคุยกันไปว่าเราอยากจะทำเป็น short video เนาะก็คิดว่าน่าจะได้มี แล้วก็ผมคิดว่าไอเดียที่ผมจะพูดเนี่ยก็เป็น Product กับ ยู เอ็กซ์ สองเรื่องนี้แหละนะครับ ที่จะได้แชร์เรื่องเกี่ยวกับ short นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันว่าเป็นยังไงกันต่อนะครับ อ่ะ ไปลุย
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไป ร้านตัดผมนะครับ ก็คิดว่าตัดผมซะหน่อยเนาะผมเริ่มจะยาวแล้ว นะครับ จริงๆแต่ก่อนก็ไว้ผมที่มันแบบยาวประมาณหนึ่งเนาะ เออแต่ว่ารู้สึกว่ามัน ดูแลยากอะ่ะ แล้วก็พอได้ลองตัดผมสั้นครั้งหนึ่งเนาะ ก็รู้สึกว่าแบบโล่งหัวเลย ก็ติดใจ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัดผมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็มีได้ดูเว็บไซต์ Company Profile ให้กับบริษัท เจ้าหนึ่งเนาะแล้วก็มี demo กันเล็กๆ internal เนาะ นะครับก็รีวิวงานกัน โดยรวมก็ดูโอเคนะครับ แล้วก็มีfeedback มาว่าเราเนี่ยน่าจะทำเกิน scope เกินราคาไปด้วยนะ ก็คิดว่าแบบ อืมนะก็ไม่เป็นไรคิดว่าเราตั้งใจทำนะครับแล้วก็อยากให้งานออกมาดีเนาะแล้วคิดว่าสิ่งสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะได้กลับมาใช้ในอนาคตแน่นอนเนาะยังไงเราก็ หาจุดดีมา reuse มันอะไรที่มันข้อผิดพลาดเราก็ เอามาปรับปรุงได้นะครับ จริงเดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ยบ่ายสามเนี่ยต้องมีคุยกับโปรเจกต์โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งเนาะเป็นเกี่ยวกับ การ refer การส่งตัวผู้ป่วยนะครับ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวเราลองคุยรายละเอียดก่อนว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูกัน
ก็เป็นอีกคืนหนึ่งนะ ที่รู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ ตื่นแบบกลางดึกเนาะ จริงๆตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ แต่ที่รู้สึกตัวตื่นมาแล้วเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ตีสี่อะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยมา สองสาม วันแหละ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ คิดวนๆ เรื่องเดิมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราจะทำอะไรแล้วเรา ทำมันไม่ได้ออกมาสักทีอะไรเงี้ย ก็อยากจะบันทึกอันนี้ทิ้งไว้หน่อยหนึ่งว่า มันมี ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเนาะเรื่องที่คิดวนๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแบบ payment ตอนนี้คิดถึงเรื่อง payment ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้ service เราเนี่ย มันสามารถชำระบริการได้ทั้งจากลูกค้าและก็จากลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่งจริงก็พอมี solution ไว้แล้วแหละโอเคก็นั่นแหละครับ ต้องรอดูกันต่อไป หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ก็เจอกันใหม่ใน สัปดาห์ถัดไปครับ เจอกันครับ